ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันพุธที่ สามสิบ เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง ตักจากบ่อแห่งความรอด ท่านทั้งหลายจะตักน้ำจากบ่อแห่งความรอดด้วยความชื่นบาน อิสยาห์บทที่ สิบสอง ข้อที่สาม ฉันตัดสินใจเมื่อหลายปีก่อน ขณะที่ฉันยังเป็นนักเรียนอยู่ ว่าจะมีความสุขอยู่เสมอ ฉันค้นพบตั้งแต่เนิ่นๆ จากพระคำว่า ไม่มีใครถูกส่งมาเพื่อทำให้ฉันมีความสุข เพราะว่าพระเยซูได้ทรงทำทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อประทานความชื่นชมยินดีเกินคำบรรยาย และเต็มไปด้วยพระสิริให้แก่ฉัน ฉันมีความชื่นบาน ชื่นชมยินดีในวิญญาณของฉัน ดังนั้นจงตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆของพระเจ้าอยู่เสมอ อย่ารอให้ใครมาทำให้คุณมีความสุข การได้รับความรอดทำให้ความชื่นชมยินดีอยู่ภายในตัวคุณ นั่นคือในวิญญาณของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจะตักน้ำจากบ่อน้ำแห่งความรอดด้วยความชื่นบาน อิสยาห์บทที่ สิบสอง ข้อที่สาม ความสุขคือสภาวะของจิตใจ และเป็นหนึ่งในผลของความชื่นชมยินดี แล้วคุณก็จะได้รับผลของความชื่นชมยินดีอื่นๆ เช่น เสียงหัวเราะ การโห่ร้อง การร้องเพลง และการเต้น และคุณรู้หรือไม่ว่า การให้ก็เป็นผลของความชื่นชมยินดีอย่างหนึ่ง เมื่อคุณเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี คุณให้ คุณเคยให้สัก คุณสังเกตไหมว่า เมื่อบางคนมาขอบางสิ่งจากคุณ ในขณะที่คุณเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี คุณมักจะตอบว่าได้ คุณแทบจะไม่สามารถทำให้พวกเขาผิดหวัง หรือปฏิเสธสิ่งที่เสนอ หรือนำเสนอ หรือพูดว่าไม่กับพวกเขาได้ เช่นเดียวกัน เมื่อเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี ในการทรงสถิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า คุณไม่ต้องขอสิ่งใดเลย สิ่งที่สำคัญก็คือ มีความปรารถนาในหัวใจของคุณ ขณะที่คุณสำแดงความชื่นชมยินดี ความปรารถนาเหล่านั้นก็จะได้รับ พระคัมภีร์กล่าวว่า จงปิติยินดีในพระยาเวห์ และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน สดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่สี่ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่การสรรเสริญและการนมัสการทำให้เกิดขึ้นกับคุณ นั่นเป็นเหตุที่ในการไปคริสตจักรนั้น ให้พยายามไปตั้งแต่เช้าตรู่ อย่าพลาดการสรรเสริญและการนมัสการ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก คุณจะพบว่ารายการคำอธิษฐานของคุณจะลดลง คุณไม่จำเป็นต้องอธิษฐานเกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่าง ในขณะที่คุณปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะประทานตามความปรารถนาและคำร้องขอรับรับในหัวใจของคุณ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันร่าเริงและเต็มไปด้วยคำสรรเสริญเสมอ โดยรู้ว่าขณะที่ฉันปิติยินดี ในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะประทาน ตามความปรารถนา และคำขอรับรับในหัวใจของฉัน ชีวิตของฉัน เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และความสุข ความชื่นชมยินดี ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในหัวใจของฉัน คือกำลังของฉัน และด้วยความชื่นชมยินดี ฉันได้ดึงเอาความเป็นเลิศ ชัยชนะ ความเจริญรุ่งเรือง สันติสุข ความสำเร็จ สุขภาพ และพระพรที่อัศจรรย์อื่นๆ ออกมาจากส่วนลึก แห่งวิญญาณของฉัน ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์